map นี้ก็อยู่ในด่านโอนิตอนในปราสาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นเป็นสายวิ่งเนาะ เช่นหน้าที่เดิม เอ้ย หน้าที่เหมือนเดิม <laughs> คือเอาธง โอ้ โดนก่อนเลยว่ะ โอเค เดี๋ยวน่าจะไปข้างขวาดีกว่าเนาะ ไปข้างขวาแล้วเดี๋ยวไปธงดีด็อกนะครับ ตรงนู้นไม่มีคนอยู่นะ อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวมีบางคนงงอ่ะแล้วทำไมผมทิ้งธงเลย ก็ตรงกลางเขาเล่นกันอยู่อ่ะ ผมจะไปเล่นทำไมเล่า อ่าฮะ ดึงธงเสร็จปั๊บ เดี๋ยวน่าจะไปธง E นะครับ หน้าบ้านเขาเลยเนาะ ดูก่อน ไปแหละ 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 ดึงเลยครับ ถ้าไม่โดนก่อนนะ จะมีใครใช้ skill อะไรไหม ใครโด ตีโอเค ดึงครับ อ่าฮะ เดี๋ยวไปธงดีด็อกบ้านเขาต่อนะครับ เพราะว่ามีเซโต้มายืนละ บึ๊บ โอเค ไปดีกว่า bye bye เนี่ยเซโต้เป็นงาน เขามายืนแทนเนี่ยผมโคตรชอบเลย ถ้าเจอคนเล่นเงี้ย คือเราเป็นสายวิ่งเราจะดึงแบบสบายนะครับ ไม่งั้นแบบดึงเสร็จกันมันก็ไม่ไหวไง ถูกป่ะ เออ ห้า เอาห้าไปเลย ได้เงี้ย ยกเว้นเขาตายนะ เพราะติดบูท แต่ถ้าไม่ช่วยตรงนี้ก็ไม่ได้นะ ตี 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 ดึงธงก่อนครับ ฝั่งเราก็ติดนะครับ ธงหน้าบ้านยังอยู่ แต่ไอ้ธงดีด็อกคงคงโดนดึงนะครับ โอ้ ไปเอาธงก่อน ไปเอาธงก่อน ปล่อยครับ ปล่อย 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 โดดลงเหรอ โอเค งั้นดึงต่อครับ โอ้ยเซโต้แม่งอยู่ อยู่ยาว <laughs> โอเค เดี๋ยวดึงอีกทีนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปธงบีบอยเพื่อดึงนะครับ ต้องดึงละ เพื่อนเอาไม่อยู่มั้ง เพราะเมื่อกี้ยังตายเลยอะ แชงอยู่แหละ กระเด็นไป กระเด็นไป จะดึง จะดึง <laughs> โอ้ย ธงดีด็อกโดนอีกแล้วเนี่ย อะไรของแกวะ แชง เอ้ย ไม่ได้ละ ต้องฆ่าไคโดก่อน รู้สึกมันอยู่นานเกิน เสียเวลา ไปดึงอีก ไปดึงอีก อีกทีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คือมัน โอ้ แชงตาย อะไรวะ เอ้า แชงตายว่ะ เอ่อ สี่สิบวิสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ธงกลางเหรอ ไม่เอาอ่ะ ต้องเอาธง B นี่แหละ เพราะธงที่เหลือเดี๋ยวเพื่อนเขาเล่นได้เนาะ ผมเอาธงนี้แหละ ผมปักธงแล้ว กูจะเอาอ่ะ <laughs> คือกู คือกูจะเอาให้หรอก อ่า โอเค เรียบร้อย เลลี่มาโชว์พอดี เดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ ดูก่อน ดูก่อน ว่าลงไหม ดูก่อน ธง C โดน แต่เพื่อนน่าจะเอาอยู่นะ ไม่ต้องทำเลยเลยครับตอนนี้ อยู่เฉยๆ รอดูครับ เฉยๆเลย เห็นป่ะ คือเขาเอาอยู่ จบ แมปนี้ด่านอาลองนะครับ ก็เดี๋ยวมีแชง เดี๋ยวระวังแชงนิดนึง อย่าเพิ่งหลบนะครับ เผื่อเขา skill มา ไม่น่ามาละ โอ้มา มาแล้วว่ะ หลบ อ่า ไม่โดน โอ้โห โดนสเน็กแมนเมื่อกี้ งานงอกไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 ไปเอาธงกลางก่อน ต้องไปเอาธงกลางก่อนนะครับ ถ้าไม่มีใครขัดนะผมโกเซโต้ skill สองว่ะ โอ้ยกูว่าแล้ว โอ้ยจะเอาก็ไม่ได้เอาเออเอา ดักกันเก่งเหลือเกิน อ่ะอันนี้เซโต้เราใช้นะครับเดี๋ยวผม skill เพื่อช่วยเพื่อนนิดนึง อ่ะฮะเพื่อนดึกโอ้โห แชงมาจากไหนวะเนี่ย อ่ะ ก็อย่างที่บอกเขาว่าสายวิ่งเล่นลำบากนะครับ patch นี้อย่างที่บอกฮะมันลำบากแบบนี้แหละมันมีตัวดักตัวกันเยอะเลยยิ่งด่านอาลองเนี่ยนะ ธงกลางน่าจะเสียนะ น่าจะเสียโอ้โหแชง ปล่อยให้แชงเล่นกับอาคาไปนะครับเราเราจะไม่เล่นนะแต่เดี๋ยวผมจะไปธงบ้านเขาเลยเนาะ ปุ๊บอ่าบายไปละ ถ้าไม่ เฮ้ย ไม่ทันขาดคำ เล่นเป็นนะสเน็กแมนเขาเล่นเป็นคือเขาจะให้ผมหลบก่อนทีนึงแล้วเขาจะ skill เหมือนตอนแรกที่เล่นยามาโตะแล้วโดนต่อยอ่ะเขาน่าเขาน่าจะแค่ อะไรนะแค่เก็บเก็บคะแนนนะครับเพื่อเพื่อเอาเหรียญกับเศษเพื่อทำ boost คิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่าหกเก้าแล้ว รอบนี้เดี๋ยวได้ธงกลางต่อนะครับดูก่อนว่ายังไงต่อ โอเคแชงเราไปเล่นแชงเขาแต่เซโต้แม่งมาอยู่ที่แทนต้องหลบอ่ะต้องหลบไม่งั้นไม่รอดโอ้ย กูเหนื่อย <laughs> เนี่ยครับสำหรับมีคนขอมาเยอะพี่สายวิ่งเล่นได้ไหม ดูเอาฮะโดนจิ้มเป็นว่าเล่นเลย เออ เดี๋ยวนะต้องไปธงบ้านเขานะครับ เอาก็ลำบากอ่ะเพราะเจอลูฟี่ หลบได้เจออุซอป เต็มเต็ม โดนคิงคองแน่เลยว่ะ นั่นไง ว่าแล้ว ไม่มี skill หลบ แต่เบื้องต้นโอกาสยังมีชนะนะสี่สิบวิสุดท้ายแล้วได้ยามาโตะมีนะเดี๋ยวผมน่าจะเอาธงกลางแล้วยึดนะครับ โอ้ทีมแม่งเล่นเป็นกันว่ะ หลบโดนนะครับตายตาย เอาดิเอาดิเออนั่นแหละ ได้ว่ะ ได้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  ได้เดี๋ยวอยู่ธงนี้ยาวนะครับกันธงไปเลยเราได้ธง B boy ธง A และและธง C โอ้ยยังโดนอีกเหรอ ต้องตีอย่างนี้ต้องตีอ่าหลบละ skill สองครับกันพลาด ตีตีแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยอ้าว ตีใหม่ตีใหม่ เฮ้ย เมื่อกี้งง ไม่เป็นไรชนะอยู่ดีไม่เป็นไรถึงไม่ชนะสี่ธงก็สามธงยังไงก็ชนะ แมปนี้ด่านอาราบัสตาตอนกลางคืนนะครับก็เดี๋ยวรีบไปเอาธงกลางเช่นเดิมเราน่าจะเจอกับยามาโตะแล้วเดี๋ยวมีแชงซ้อนแน่ๆ รับประกันเลยซ้อนแน่ๆวึบ เอาดิตีเออรออยู่ ไปแล้วก็ดึงธงครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปธงบ้านเขาต่อเลยนะครับธง A นะ เพื่อนเติมไม่เติมไม่รู้แหละไม่อยู่แล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้ถึงอยู่ก็ตายเดี๋ยวรีบดึงธงก่อน อ้าว ว่าจะไปธง A ต้องหลบนะครับต้องหลบ รออยู่เอ้า บอทเหลือยังไงวะเคาน์เตอร์ก่อน โอเคเดี๋ยวไปธง A บ้านเขาต่อเลยครับ บึ๊บเอ้าแปลงร่างอะไรของมันวะ ไม่รู้นะคนหรือบอทผมไม่มั่นใจแล้วตัวลูฟี่ ดึงเสร็จแล้วต้องกันธงเลยนะครับเพราะยังไม่มีคนเติมยกเว้นคิดจะเติม เคาน์เตอร์ก่อนปุ๊บแล้วหลบเข้าซอกอึ๊บนิดนึง ตายนะโดนโดนพายุตายนะ ตายนะน่ะ อ่ะยังไม่ตายแชงมาหลบนะครับโอเคเดี๋ยวน่าจะ skill หนึ่งต่อ วึบโหนอนเลยว่ะเอ้าคิดเสริมอย่างนี้โอเค อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ธงดีด็อกลูฟี่ใกล้ตายต้องรีบดึงธงก่อนเนาะ ถ้าไม่โดนขัด ไม่มีคนกันน่ะ เดี๋ยวรีบดึงก่อนเดี๋ยวรีบดึงก่อน โอเคเดี๋ยวมีบางคนงงนะมีพายุทำไมดึงก็ดึงเสร็จเดี๋ยวเลือดมันเด้งครับไม่ต้องกลัวแล้วไอ้แล้วมีเลือดตรงกลางด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวเดินไปเอาก่อน วึบแล้วก็ดึงครับ เห็นไหมเลือดมันจะเต็มครับก่อนดึงก็คำนวณไว้แล้วอ่า skill ด้านหลังนิดนึงนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไปต่อเลยเนาะธงบีบอยนะครับโอเค เรียบร้อยได้ครับห้าเลยเอาห้าไปเลย เอาห้าไปเลย <laughs> คือเกมนี้ที่เป็นแบบนี้ได้เพราะมีโล่เสริมดังนั้นก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้ชัดเจนนะครับก็คือ รอดเพราะมีคลิปเสริมถ้าคลิปไม่มาไม่เป็นแบบนี้นะโอเคไหม เกมสุดท้ายนะครับผมอาราบาซ่าตอนกลางคืนเหมือนเดิมก็เช่นเดิมครับสายวิ่งไปธงกลาง ได้ไหมอีกเรื่องเนาะเดี๋ยวน่าจะเจอกับโอเด้งนะครับ ได้ละมั้งลบ โอ้งั้นไม่ต้องแล้ว อ่าบึ๊บบึ๊บก็เรากระเด็นว่ะ ได้แหละขอไปแล้ว โอเด้งเป็นงานอ่ะ ตีตีอีกทีนึงกระเด็นไปซะขอคืน เฮ้ย เฮ้ย จะเอาอ่ะ โอ้โห ใครโดอีกเคาน์เตอร์วึบเรียบร้อยจะเอาอ่ะขอธงแป๊บ โคตรดื้อ คือเขาไม่น่ามาแล้วเพราะติดพายุแล้วเราก็ดึงเห็นปะเลือดหนึ่งก็ยังดึงได้นะครับอันนั้นคือข้อดีแล้วก็น่าจะไม่ตายนะครับ โอเคโอ้โห ไคโด เฮ้ย สังเกตเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ผมเล่นจนเกือบหนึ่งนาทีอ่ะแม่งไม่มีใครเติมเลยเห็นไหม คือ ลำบากบอกเลย สายวิ่งมันลำบากเนี้ยถ้ามีคนเติมจะสบายนะครับและยิ่งเติมเป็นโล่เนี่ยนะยิ่งสบายเลยแต่เนี่ยไม่มีครับ อ่าเดี๋ยวผมดึงธงหน้าบ้านธงนี้ดีวะมันน่ากลัวลูฟี่เดี๋ยวขอไปดีกว่าครับขอไปแล้วเดี๋ยวดึงธงโอ้โหแชง นอนครับมันติดบูทไงแล้วก็ หมัดสามไม่รอดอยู่แล้ว อ่ะฮะ ขอดูก่อนนะ จะสู้แชงยังไงวะไคโดก็น่าจะเล่นผมแค่ทำให้ขอนอนแล้วไปต่อนะครับผมผมจะไม่กันเขานะพอเพื่อนตายเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาเสริมเอง จะเล่นยังไงวะ ตรงนู้นว่างครับเนี่ยธงดีโอ้โหแชง skill หนึ่งอีกดิ นั่นไง นั่นไง โดนแทงเป็นปลาไหลเลย อันนี้เป็นกิวเนาะน่าน่าจะเล่นเป็นอยู่ละเดี๋ยวผมไปธงดีด็อกบ้างเขานะครับ ธงนี้เล่นกันอยู่ธงกลางเล่นอยู่ อันนี้เดี๋ยวต้องเล่นทีเผลอเนาะเป็นหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับก็คือชนะหรือแพ้อยู่ที่การหลอย คือให้เขาส่วนใหญ่หนึ่งนาทีสุดท้ายเนี่ยจะบ้าบวกนะครับแต่ผมจะไม่บวกกันนะคือผมเน้นดึงธงอย่างเดียวเน้นหลอย เรียกส่วนตัวผมเรียกหลอยนะเดี๋ยวยามาโตะมา ผมไป skill ก่อนบึ๊บบึ๊บเรียบร้อย ที่ที่กล้าเล่นเพราะมีบูนะครับเดี๋ยวดึง เอางี้จากนี้ผมจะทำการล่อนะ แค่ล่อนะครับ เล่นว่าจะดึงธงอ่ะแต่เป็นการล่อให้ตัวละครของเขาอยู่กับเราเยอะมากที่สุดเพื่อที่เพื่อนจะได้ดึงธง B boy ถ้าดึงได้นะหรือถ้าไม่ได้ก็จะกันธง C ได้เดี๋ยวผม skill หนึ่งเข้าไปนะครับ เตรียมบึ๊บเอาไปก่อน หลบปึ๊บอ่าเห็นเนี่ยเนี่ยคือคือเรียกว่าเป็นการก่อกวนนะครับแล้วเห็นปะจะอยู่กับเราสองคนสามสามสามคนเลย เนี่ยเป็นการก่อกวนนะครับ โอเคตายก็ไม่เป็นไรเพราะมันนิ่มอยู่แล้ว ก่อกวนที่ที่ทำได้เห็นป่ะแล้วแล้วเพื่อนได้ธงหมดอ่าประมาณนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นกันแบบชัดเจนนะครับว่าสายวิ่งแผ่นนี้มันเล่นลำบากมากสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเน้นแบบก่อกวนปล่อยหลอยธงนั่นคือสิ่งที่ทำได้และดึงธงกลางในตอนแรกน้องส่วนที่เหลือก็ลองดูเอานะครับมันตอบยากสำหรับสายวิ่งเนาะโดนแทงเป็นปลาไหลอย่างที่เห็นครับถือว่าเป็นตัวอย่างในการเล่นเนาะ